Unolingo ทู <laughs> มึงเอาอีกแล้วนะไอ้นกเขียว โอเคผมกราบสวัสดีครับวันนี้ผมก็ผัดนะฮะ ไม่ใช่ยูเออมันมันเดี๋ยวนะคือกูอ่านชื่อนี้แล้วมันเหมือนมันฝังในหัวไปเลยว่ะ ชื่อมันชื่อว่าอะไรนะ Uno Unolingo Unolingo สักอย่างหนึ่งอะไรวะมันชื่อว่าอะไรวะอ๋อมันชื่อว่า Duolingo อันนี้เป็น Unolingo Uno ดีกว่ามัน Uno มันอะไรวะเนี่ยอะเพราะงั้นเนี่ยน่าจะเป็นเกมแนว ผี ที่มีไอ้นกเขียวไล่เรา และเหมือนกับว่าต้องทำหลายอย่างมากแล้วเพราะงั้นเนี่ยไปดูกันดีกว่าฮะใน Unolingo มีห้าภาษาด้วยกันสำหรับคนที่เรียนมาแล้วเนี่ย บอกเลยว่าเจอเกมนี้เข้าไปไม่มีปัญหาเลยฮะ มีทั้งอ่า Spanish Japan French German German อ่ะมันมีมันคือให้เรียนเหรออุ้ยผมเรียนอังกฤษเอ้ยพี่ผมเรียนญี่ปุ่นมาเพราะงั้นเนี่ยผมบอกเลยว่า เจอกู อันนี้อะไรวะเนี่ย อ่าหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งหรือว่าบทเรียนที่หนึ่งจำไว้เสมอ ความพยายามทำให้เกิดความ perfect ถ้าเกิดว่ามึงไม่ perfect มึงจะกลายเป็นศพ What Unolingo ไม่ใช่อย่างนี้ไม่ใช่เหรอ มึงคนนั้นที่เคยมาขอให้กูกลับไปเรียนญี่ปุ่นมันคือยังไงวะ หลังจากที่ฉันเนี่ยถูกลักพาตัวมาฉันตื่นขึ้นมาในที่นี่ เอ่อ มันคืออะไรอ่ะฉันจะต้องสำรวจพื้นที่แห่งใหม่นี้ ในขณะที่ฉันเดินไปข้างหน้าเนี่ย ฉันก็อดคิดไม่ได้ว่ามันจะมีทางออกจริงหรือเปล่า หรือจริงๆแล้วเนี่ย มันจะเป็นจุดที่ฉันเนี่ยถูกขังและถูกลงโทษที่นี่ จนกว่าฉันจะตาย ฉันคิดว่าฉันคงต้องหาทางออกเองนั่นแหละ What the hell นี่คือการที่กู โอ้ นี่คือการที่ผมไม่ไม่เข้าไปเรียนบทเรียนเหรอ Fret or flight your choice อะไรอ่ะ มันคือภาษาอะไรวะเนี่ย ไม่เคยเรียนนะฮะ No rotating What No rotating ไม่โกหกใช่ไหม ถ้าให้เดา
Hi, glad.
ว่าไงหวังว่านายมาถึงที่นี่ได้
Welcome
นะ
to More Language Lessons.
ยินดีต้อนรับสู่บทเรียนกับภาษายัง ไงเล่า
They call me the hall monitor around these parts.
เขาเรียกฉันว่า hall monitor นะแถวๆนี้นะ
Better not catch you outside of class.
หวังว่าฉันจะไม่จับนายได้ตอนที่ นายโดดเรียนแล้วกันนะ
Please choose a class in ten, nine,
ได้โปรดเลือกคลาสที่ว่านายจะเลือกคลาสไหน
seven,
Spanish German French Japan French Japan อยู่วะ
five, four,
Japan
three,
ฮะ
two,
เดี๋ยว
one.
อะไร Block from other side Block from other side ฮะ อะไรอ่ะ เดี๋ยว อ้าว มึงจะให้กูเลือกทำไมนี่สุดท้ายมันก็ต้องเรียนตามลำดับอยู่ดีวะ อันนี้เป็นภาษาอะไรเอ่ย German โอ้ชิบหายแล้วกู ตายยังเขียด For this cycle, a select few cell in the recruit back box have received code update. Cell ศูนย์หนึ่งหนึ่งหกแปดห้าแปดเจ็ดเซลล์ศูนย์ห้าหนึ่งห้าเก้าหนึ่งเซลล์ศูนย์หกห้าแปดแปดห้าฮะ What are you mean? What you do mean?
Deer. Owl. Dog. Bird.
What the heck? อ๋ออ๋อ bird
Bird.
bird คือนี่ แล้ว hand ล่ะ hand คือไหน
Dog.
เดาเดาคือ hand ฮะ ส่วนไอตัวนี้ล่ะ leg นี่คือมันคือคำว่าอะไรวะเนี่ย
Deer.
deer deer
Dog.
เดา
Deer.
deer ฉันช่วยนายออกไปได้นะ แต่ว่าให้พูดตามตรงเลยเนี่ย นายเนี่ยทำผิดกูทำอะไรผิด เดี๋ยวกูทำอะไรผิดอืมอะไรอะเซลล์ศูนย์หนึ่งหนึ่งหกแปดห้าแปดเจ็ดเชอร์แมนเอ็กซ์อันนี้คืออะไร อุ้ยชิบมันคืออะไรวะเนี่ย เฮ้ยเชี่ยตกใจหมด เหมือนกับว่าตรงนี้มันจะมีชิ้นส่วนที่หายไปฮะ เพราะงั้นเนี่ยเราจะขยับได้แค่ขึ้นลงแล้วก็ฝั่งขวา แล้วมันมีรูปสัตว์แล้วผมว่าทำยังไงวะ มันมีรูปสัตว์ มันมี bird มันมีฮัทอ๋อ มันคือสัตว์แน่ๆเลยพวกเนี้ย พวกนี้มันคือสัตว์เว้ย ลัชมันคืออะไร กูจะต้องกูต้องเปิด Duolingo ปะเนี่ย อุ้ย ฝั่งนี้เปิดมาได้ อุ้ย อะไรวะเนี่ย เซลล์ศูนย์หนึ่งอ๋อ นี่ไง มันมีรหัสตรงนี้ เซลล์ศูนย์หนึ่งคืออะไร โอ้ย no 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 หนึ่งหกแปดห้าแปดเจ็ดหกแปดห้าแปดเจ็ดเออกูขอโค้ดไม่ได้ What do you mean? ว้าย
Welcome to the next part of your lesson.
ชี้แล้วเสียงผู้หญิง ด้วย
If you do well on this test,
ยินดีต้อนรับสู่บทเรียนครั้งต่อไปของนาย
you'll be fine.
ถ้าเกิดว่านายผ่าน test นี้เนี่ยแล้วก็นายจะปลอดภัย
But if you don't,
แต่ถ้าเกิด ว่านายไม่ผ่านแล้ว
I guess you'll see what happens.
ก็ หวังว่านายจะรู้แล้วกันว่านายจะได้เห็นอะไร
So please do your best.
เพราะงั้นเนี่ยก็ทำให้ดีแล้วกันนะ
Feel free to look around before taking a seat.
นายจะไปดอมรู้รอบก็ได้ก่อนที่เราจะนั่งลงนะ เพราะงั้นเนี่ยใช้เวลาให้เต็มที่ Rose คือ Rose
I think it's now time for you to take a seat now.
Park คือ Page เอ้ย กูยังไม่ได้ดูอะไรเลย
Please take a seat or get fucked up!
เอ้ยผมขอโทษผมขอโทษ นั่งก็ได้ นั่งก็ได้
Sit down. I won't tell you again.
กูนั่งก็ได้ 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 ว่าไงครับ
Too slow.
ไอ อ๋อโอเคโอเคโรสเออเออไม่มันมันบังกูด้วยอ่ะเดี๋ยว
Too slow.
ไอ้ มันคืออะไรอ่ะมันคือ บูดเหรอเอ้ย
Too slow.
เยี่ยมันตบกูอยู่นั่นแหละโอเคถูก โอ้โหมันคืออะไรวะเนี่ย
At this point, I'm going to erase your entire bloodline.
เชี่ยมันจะกำจัด ทั้งตระกูลกูเลยเหรอเดี๋ยวมันจับผมขังด้วยอ่ะ เฮ้ยเกมมันดีนะเนี่ย มันไม่ได้โอเวอร์แต่มันจับเราขัง ก็คือกูเลือกตัวไหนนะเฮ้ย มีอะไรด้วยโน้ต ในระหว่างที่ฉันกำลังขึ้นรถและกำลังจะออกรถเนี่ยจะเห็นพวกเขาอ่ะตาสีแดงตมโก อยู่เออมันอยู่ข้างหลังเบาะเบาะหลังอ่ะนั่นคือสิ่งสุดท้ายที่ฉันเจอเออ พระเจ้าช่วยเอ้ยไอ้นกบ้านั่นเนี่ยมันต้องดูแลฉันให้รถฉันให้ดีนะเว้ย เออ ร่างกายของฉันเนี่ยมันไม่ได้ถูกราคาถูกขนาดนั้นนะยังไงก็แล้วแต่ฉันคิดว่าไอ้ตัวสีแดงนั่นน่ะมันกำลังโกรธอยู่อ่ะส่วนไอ้ตัวไอ้ตัวสีเขียวนั่นน่ะมันก็คือตัวที่จับฉันมา ฉันคิดว่าพวกมันเนี่ยมันสอนอะไรบางอย่างด้วยนะส่วนตัวสีฟ้า ฉันไม่อยากจะรู้นะว่ามันทำอะไรปัดมีตัวสีฟ้าด้วย อะไรวะ เดี๋ยว กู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 ต้องทำอะไรบ้างนะคือมันเป็นแบบกว้างๆเป็นแบบเขาวงกตกว้างๆให้เราทำเว้ยซึ่งมันมีของให้ทำเยอะมากเลย เราจะเริ่มจากไหนก่อนก็ได้มั้งเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยมันน่าจะไปจบที่จุดเดียว ก็คือจะว่าค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆหาจุดไปเรื่อยๆ เฮ้ยนี่มีคนนั่งเรียนอยู่ อันแน่ กูไปแล้ว อันนี้คือผมแจกเข้าไปเหรอ มันขึ้นได้ใช่ไหมโอเคมันขึ้นได้ที่มีคนอื่นอยู่ด้วยอ่ะมีคนอื่นโดนจับมามากกว่าผมอ่ะ
Well, it's sad to have to see you go now.
เสียใจที่ฉันเห็นนะเอ้ย
I guess we could say that you have no brain.
ฉันเดาว่านายเนี่ยคงจะไม่มีสมองสินะ โอ้เฮล no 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 ไม่เอาไม่เอา ยังไม่อยากตาย ไม่นะไม่นะไม่นะ มันกลางกระบาลเลยอะ
It breaks my little heart to have to do this.
มัน ช่างเจ็บปวดใจ เหลือเกินที่เราทำอย่างนี้
You look like a smartass,
นายเนี่ยดูเป็นคนที่ ฉลาดนะ
but you're not smart enough to know when to learn.
แต่นาย คงจะไม่ฉลาดมากพอที่จะเรียนรู้สินะ กูคงจะเป็นรายต่อไป ว่าแต่ทำไมมันไม่ถึงไม่จัดการผมตั้งแต่แรกวะ มันจับผมไปขังเฉยเลยอะแสดงว่ากูมี potential อะไรประมาณนี้เหรอ no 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 เฮ้ยมันจะมีอะไรผมว่าตรงตรงช่องลมมะเนี่ย โอ้ย
Well, you see what happens to failures around here.
โอ้นาย
You're not gonna disappoint me too,
คงจะเห็นสินะว่าถ้า เกิดว่านายพลาดจะเกิดอะไรขึ้นเพราะงั้นเนี่ยนายคงจะไม่ทำให้ฉันผิดหวังใช่ไหม
are you?
โอ้โห นินจ๋าเอ้ยเช็ดฉับปะวะไอ้เชี่ย กูยังไม่ตายด้วย เดี๋ยวกูเกิดใหม่ หรืออะไรวะเนี่ย อุ้ย
Wow, you don't look so good.
ว้าวนายดูไม่ค่อยดีเลยนะ เฮ้ย มันช่วยผมว่ะ ไปใหม่อีกรอบนึงแล้วกันงั้น เชี่ยเลยว่านินจาไอ้สัส ไม่ชื่อคำเหมือนภาษาญี่ปุ่นเลย นินจิน แครอทเชี่ยมันคือแครอทมันคือภาษาญี่ปุ่น อ๋อ ภาษาญี่ปุ่นผมยังกูยังเรียนได้แค่แบบว่า เออ มิโซะซูชิซูชิโคราไซกู กูยังเรียนอยู่นี่อยู่เลยอ่ะ กูติดทหารกูเลยไม่ได้เรียนต่อ แครอทโอเค โมกุไซ โมกุไซ โอเค fried potato potato เหรอ นี่ไง potato มาเม มาเม bean ปะโอเค โชคุบุสึ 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 กูกูกูสามารถดูโดได้ดีกว่าปลูก plant อ่าอุ้ย มันปลดแค่เลข
Congratulations!
ยินดีด้วยนะ
Maybe your family could be safe after all.
นายผ่านและนายปลอดภัยแล้วครอบครัวนายก็จะปลอดภัยด้วย ไม่คิดมาก่อนเลยว่า Duolingo เป็นผู้หญิงอะ แล้วเสียงอย่างหวานอะอ๋อ ยังคืออย่างนี้นี่เอง มันปลดล็อกเรื่อยๆ แล้วคือวิธีผ่านของเกมนี้ก็คือปลดให้ได้สี่อัน โอเค อันนี้ ผมว่าต้อง ผมว่าต้องยังไงนะ ผมว่าต้อง
Dog.
Bird bird อยู่ไหน bird เฮ้ย bird อยู่ไหนวะ
Bird.
แล้วก็
Deer.
Deer ไม่ถูกเหรอ For the cycle sale หรือผมต้องเรียงจาก lace
Deer.
อ๋อ deer แล้วก็ เอ่อว้าวเอ้ย ว้าวบอลแกน
Bird.
แล้วก็
Dog.
dog มันคือ dog bird แล้วก็ deer เออแต่เรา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 จะเลือกตรงไหน อ๋อ dog bird deer dog คือนี่อ่ะแต่เราไปไปฝั่งนี้ไม่ได้ แสดงว่าแย่แล้วงั้นฮะ แย่แล้ว แย่แล้วอ่ะ มันรียังไง มันรีได้ปะ bird ก็คือนี่ อ่ะมันขนลงมา เฮ้ย อ่าฮะ ยังไงต่อฮะ ผมต้องไปเอาไอ้นี่ก่อนแน่ๆเลยว่ะ ไปเอาสวิตช์อีกอันหนึ่งก่อนอ่ะ อาจจะเป็นสักสักห้องหนึ่งหรือมั้งหนึ่งห้าเก้าหนึ่งห้าแปดแปดศูนย์เมื่อกี้เซลล์หนึ่งเปิดไม่ได้ ก็จะเหลือเป็นเซลล์ห้ากับเซลล์หก หนึ่งเก้าห้าหนึ่ง นี่ไง หนึ่งเก้าห้าหนึ่ง เอ๊ะ ห้าแปดแปดศูนย์อ้าวเซลล์ห้ามันคืออะไรวะทำไมกูสมองปลาทองจังวะเนี่ย เฮ้ยมันสมองปลาทองมากเลยอะ หนึ่งห้าเก้าหนึ่งเป็นหนึ่งเก้าห้าหนึ่งได้ยังไงวะทำไมมันสับสนวะ สงสัยเบลอฮะ เบลอแบบเบลอว่ารักแถบ นี่ดู นี่ไง Let's go แล้วเซลล์แล้วเซลล์หกเปิดได้ปะเปิดไม่ได้ โอเค เราจะได้อุ้ยไม่ไม่นะพี่ชายพี่จ๋าพี่จ๋าพี่จ๋า ใส่นี่ แล้ว ก็เอ่ออันนี้ถูกแล้วตอนเนี่ยต้องเป็นอันนี้ ไปที่หมาฮะ แล้วก็ไปอีกอันหนึ่ง ก็คือเดีย เดียอยู่ไหน เดีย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 อยู่นี่ yes sir เป็นไงเจอร์แมนผมผ่านแล้ว ผมรู้แล้วว่าเอออันนี้คือ deer rush คือ deer ส่วน hub คือ a dog ส่วน Vogel คือ bird
When
วาย
I catch you outside.
ถือว่าฉันจะได้ข้างนอกได้แหละก็ที่จะทำให้นายร้องในภาษา Spanish เลยแหละ โอ้ shit ร้องในภาษา Spanish เหรอ หรือว่ามันจะเป็นแบบว่าเออ Spanish or English เหรอ ส่วนห้องอีกสองห้องมันเปิดจากอีกฝั่งหนึ่งไม่ได้เพราะงั้นเนี่ยเราต้องไปวิ่งไปวิ่งหา ว่า มันจะเปิดยังไง ไปแล้วกันนะ อุ้ยอะไรวะเนี่ย เดี๋ยว เชี่ยมันมีไอ้นี่อีกแล้วเหรอ เรียนรู้อีกแล้วเหรอ โอเค แต่อันนี้มีครบนะ เพราะงั้นเนี่ย มันมีกี่อันอะ What the fuck? What the fuck? What the hell is that shit? Assessing the animal friend to a uh, each other group each other group group A group B คือยังไงวะ ไป มามีมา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 โอเค ดูแรกก่อน
Group B.
ลูปี ลูปีคืออะไรอะ ลูปี้คือ rabbit
Group A.
ฮะ What the fuck อันนี้คือ bird อ่ะฮะเอ้ย bird หรือ bear อ๋อคือ bear bear แสดงว่ามันต้องแยกหมวดเป็นสัตว์นักล่ากับสัตว์อ่าเหยื่อแน่ๆเลย
Group B.
อะไรคือบูปี้
Group B.
ลูปี้
Group B.
อ๋อมันคือเสียงไม่ใช่ไม่ใช่ลูปี้ลูปี้มันคือ group
Group A.
group A โอ้ตายแล้วกู
Group B.
กระต่ายอยู่ B
Group A.
เอา B ก่อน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 
Group A.
กระต่าย
Group B.
กระต่ายแล้วก็แมนคอตโอ pigeon กูไปไกลกระต่ายเอ่อเอ่อ
Group A.
กระต่ายเพนกวินแล้วก็เออชื่อว่าติดชื่ออะไรวะ
Group B.
กระต่ายเพนกวินแล้วก็ม้าโอเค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 ม้ามีแล้วม้ามีแล้วเพนกวินเพนกวินเพนกวินกระต่ายเพนกวินแล้วก็ม้าโอเค
Group A.
เอามีวัว
Group A.
วัวแมลงสาบแล้วก็อะไรอีกตัวหนึ่งวะ
Group A.
หมีโอเคเรามีแมลงสาบกับวัวแล้วเหลือแค่หมียัดเช่วู้อ้าวแล้วทำไมมันปลดเลยอ่ะอ๋อมันคือคลาสของ French แสดงว่าตอนนี้เราเหลือแค่คลาสของ Spanish แล้วคิดว่าน่าจะเข้าทางอันนี้แน่เลยฮะ
Skipping lessons?
โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่กูไม่ได้ข้าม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 โอ้เจออะไรอ่ะโอเคกำลังลากอะไรอยู่กูมาเลยเนี่ยกูมาเลยเนี่ยอุ้ยอันนี้อะไรวะเอ้านี่มันกลับมาที่เดิมชิบหายกูต้องเข้าตรงเนี้ ย
You're not in class.
อุ้ยกูกูกำลังไปอยู่เพื่อนกูกำลังหาอยู่กูกำลังหาอยู่มึงใจเย็นดีโอเคผมจะไม่เข้าทางทางเมื่อกี้แล้วผมจะไม่เข้าทางประตูนี่ไงโอ้เช่
Are you gonna sit down, or am I gonna have to come there myself?
Come there myself เอ้า กูน่า <laughs> มันก็ต่างจำจะแกเหมือนนี่เลย baby เนี่ยมัน baby เฟนเฟนดี้ปะเนี่ย
What the fuck, man? They're just words. For crying out loud.
อะไรวะเพื่อนมันก็แค่คำแบบมึง โง่ขนาดนี้เลยเหรอกูไม่ได้โง่เมื่อกี้นี่กูกดแล้วอีเขียวว่ามันมาจ้ำกูอ่ะมึงบ้าเปล่าเนี่ย
You're making me very angry.
ผมนั่งแล้วผมนั่งแล้ว ผมโรชแล้วผมก็โอ๊ยอะไรวะเนี่ย เออ มันคือว่าคำว่าอะไรอ่ะ นี่เหรออ๋อ park โอ้โห ต้นไม้ เวล่าเวลา
Too slow.
โอ้ ขอโทษครับขอโทษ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 เบเบเยสเบเลสผลเบอร์รี่ ทูบาเลสทูบาเลสคืออะไรวะ
Too slow.
เออ เออ โอ้โหแก้วนมโอเค glass of milk โอ้โหเอาเวลอน ทัมโบทัมโบลิสทัมโบลิสนี่ไงดำทีเจรส คืออะไรวะทีเจรส
Too slow.
กันไกลยังไม่เคยมากันไกลแล้วกัน
Congrats. Looks like you made it. I knew you could do it.
ขอจุ๊บปาก เลยดิ เสียงโคตรเสียวเลยอ่ะอุ้ยเปิดแล้ว เย้ โอ้เสียงเสียง Duolingo เสียวขนาดนี้เลยเหรอ ไม่อยากจะเชื่อเลยนี่ อุ้ย อุ้ยไปแล้ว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 ไป
The halls.
แล้ว
Just how I like them.
ไปแล้วกูไปแล้ว
Unlike your terrible pronunciation.
เดี๋ยวเมื่อกี้มีห้องข้างๆด้วยคืออะไรวะ No light แล้วฝั่งเนี้ย
Run, but you will conjugate!
โอ้ยไม่เอาดิ ไม่เอาดิดิงโก้ดิงโก้แดงไม่เอาดิดิงโก้แดงกูให้กูให้กูดูก่อนแล้วมันคืออะไรเข้าใจไหม มันคืออะไรอ่ะเดี๋ยว มึงอย่าเข้ามาดิสัตว์ โอ้โหโอ้โหโอ้โหเฮียกูรู้เดียว โอ้โหเมื่อกี้นี่ขาสั่นเลยกู Collect sentence เพื่อจะเปิดกุญแจ Collect sentence request require request อะไรวะ แสดงว่าผมต้องไปหาดูชื่ออื่นแน่ๆเลย ไปตรงเนี้ยกูว่าแม่งหลอกกูชัวร์ เดี๋ยวนะมันมีมันมีมันมีอะไรตรงนี้ด้วย no light เหรอ หรือว่าหรือจะเป็นคำว่า no light เหรอ แล้ว no light มันจะเป็นมันคือคืออะไรได้พวกนี้มันคืออะไรวะเนี่ย อันนี้มันคือภาษาอะไรก่อนดีกว่าตอนเนี้ยต้องไปหาคำก่อนแล้วแน่ๆเลยวะ เฮ้ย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  เฮ้ยอันนี้กูกดลงไปเลยเหรอ
My little cockroach.
เจ้าแมลงสาบตัวน้อย กูว่าแล้ว bad end แน่ๆเลยอะ อุ้ยโดนจับกลับขึ้นมาเหรอ
Believe it or not,
จะเชื่อหรือไม่ก็ตามนะ ฉันรู้นะว่านายเนี่ยมีสิ่งนั้นในตัวของนายไอ้อุ้ย what the fuck มันมีหมามีด้วยเหรอ แล้วอันนี้เสียงมันจะหมามีขึ้นป่ะ หรือว่าเสียงมันจะเป็นแดดดี เฮ้ย กูทำอะไรผิดเนี่ย ก็กูผ่านแล้วอ่ะ มึงไม่ให้กูผ่านอ่ะ มึงหลอกกูอ่ะ โอ้โห Unolingo Messenger เฮ้ย อูโน่ว่าไง มันก็เอานี่มันพิมพ์นี่หว่า เอ้อูโน่นะเดี๋ยวมันก็ว่านายเนี่ยจะพลาดบทเรียนของนายนะ ผมยุ่งมากเลยอ่ะ แล้วทำไมถึงส่งข้อความมาเนี่ย ก็คุณก็รู้นี่ว่าพวกเขาพูดอะไรเกี่ยวกับนกที่ตื่นเช้าอ่ะ ผมไม่รู้นะว่าคุณพูดอะไรนะผมก็ไม่สนใจด้วย ชอบอย่างนี้ใช่ไหม ใช่ ก็ก็งั้นแหละ อืม ถ้างั้นก็ไว้เจอกันนะ นายจะเป็นคนแรกของฉันเลยแหละ What the คนแรกอะไร พูดถึงอะไรอยู่เนี่ยฮะ เออโอ้ไอ้เหี้ยมาทำงานกันเป็นแบทมาทำงานกันเป็นองค์กรเลยอะเดี๋ยวคือกูกลายเป็น Unolingo แทนเหรอ ว้าว Unolingo ทู แสดงว่าได้มีฉากจบอื่นแน่ๆเลยอะวันนี้กูย้อนกลับไปเล่นได้ไหมเนี่ย เรื่องใหม่แน่ๆเลยฮะ กูรู้เลย เรียบร้อย ฮะ The Dream Tone Therapist อะไรอ่ะ อันนี้คือเรื่องใหม่เหรอ ขอบคุณมากที่ได้เล่นเกมนี้เนาะว่านายจะสนุกกับประสบการณ์ที่ได้รับนะ ตื่นเต้นมากที่ได้แชร์งานของฉัน เดี๋ยวให้กูเลือกโอ้โห เริ่มใหม่เลยฮิฮิกูไปใหม่ก็ได้ปะเออผมจำเลขไม่ได้ว่ะหนึ่งห้าเก้าหนึ่ง
And I better not catch you outside of class.
Better not catch you. I don't give a shit bro.
Class in ten,
ผมเรียกว่ามีห้องอื่นที่มันเปิดได้วะ เฮ้ย มันมีคนนอนอยู่อ่ะ เอ้า เซลล์สาม เซลล์สามเหมือนจะใส่อะไรได้ฮะ นี่ไง ในที่สุดฉันก็รู้สักทีวิธีเปิดเจ้าตัวของเอ่อเครื่องนั่นน่ะนายต้องพิมพ์คำพวกนี้ลงไปในคีย์บอร์ด แล้วจะได้รู้ว่าเทคพวกนั้นมันคืออะไร อ๋อ มันเป็นพวกเทคที่เขาใช้กันในพวกโทรศัพท์สมัยเก่าอะนะ ซึ่งมันก็จะมีประมาณนี้เลย อะไรวะเนี่ย passcode คือ nine nice n เท่ากับหกคูณสอง nice n เท่ากับหกคูณสอง i เท่ากับสี่คูณสาม c เท่ากับสองคูณสาม e เท่ากับสามคูณสอง หก หก สี่ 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 สอง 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 สาม สาม ถ้าเป็นเหมือนโทรศัพท์สมัยก่อนเนี่ย ถ้าหก หกแสดงว่าต้องเป็นอันที่หกแล้วก็เลขสองก็คือ n มันก็คือ n I C E อ๋อฮะ ผมไปแอบเห็นมาแล้วว่ามันมีโต๊ะที่มันเปิดได้ฮะ อันนี้ปะวะ ไม่ใช่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันผิดห้องนี่หว่าเดี๋ยว มันคือห้องฝั่งไหนวะเนี่ย ไม่ใช่ฝั่งนี้ มันมีโต๊ะอันนึงที่มันน่าจะเปิดได้นี่ไงใช่ปะ อ่านี่ไง โอ้โห แล้วใครจะไปเจอวะเนี่ย Mine M I N E My นั่นคือรหัสที่ที่ผมต้องกรอกเหรอ
Let me see you beg.
อะไรวะมึงเห็นกูโคตรใจเลยมึงตาดีอะไรขนาดนั้นเหรอเพื่อน เสียงมึงเหมือนเหมือนใครกำลังบดน้ำหรือว่าอะไรอยู่บางอย่างอยู่เนี่ย แล้วโคตรดัง โอเคฮะ M M ก็คือหก หกเฉยๆหกตัวเดียว I I ก็คือเอ่อสี่สี่สามตัวหกสี่สี่สี่ A N หกสี่สี่สี่หกหก E หกสี่สี่สี่หกหกสามสาม โอเค หกสี่สี่สี่หกหกสามสาม เจ็ดเค ใครมึงจะไปรู้วะเนี่ย รีซันเซมโบเอสเคปคูโตโลกาอู บันดิ อีเทอร์นอลมิลิลี่คิดแนปอุเทคาจิอูราจะแคชคูมาคา คูคามาทอ อะไรวะ ฉันหวังว่าฉันจะไม่ทำมันหายนะ ฉันคิดว่าจุดนี้มันหายไปอ่ะ คำมันน่าจะเป็นคำว่าอูอูลี่ แต่ปัญหาก็คือมันคือคำว่าเจอมันอยู่ในภาษาเยอรมันน่ะ อะไรวะเนี่ย เดี๋ยว ฮาท่าอูคีฮีไค ฮาท่าฮูคีอีไคอูลี่แล้วก็คำยาวๆฮาท่าฮูคีอีไอ ฮาท่า ฮาท่าฮูคีอีไอคำยาวๆ ครับผม ฮาท่า อูคีฮีไคบุนดี้อัลฟาเลโกโก้โอเค ได้กุญแจมาเปิดตรงนี้ ไฟฉาย ไฟโอ้มีไฟตรงนี้ด้วย นี่ไง ปิดประตูก่อนฮะ แล้วนี้คืออ้าวถ้าอย่างนี้คือกูไม่ต้องใช้ไฟก็ได้หรอว่างั้นอ่ะถ้าเกิดว่ากูงมทางถูกนะใช่ปะ หรือเปล่าวะ โอ้โหแล้วช่องลมแม่ หวังว่ามันจะไม่มีอะไรนะครับ หรือ คงไม่มีอะไรมาจุอีจุเอหรอกใช่ไหม มาอีกฝั่งหนึ่งแล้วฮะ มันคือทางออกจริงเหรอวะเฮ้ยเชี่ยที่มันรถอีลอนมัส เดี๋ยว มึงจะไปไหนอย่างนั้นล่ะชนแม่งเลยดิ
Somewhere? Well, you're gonna have to go.
นายต้องผ่านฉันไปได้ก่อนเออ รถอีลอนมัสก์เนี่ยมันก็เปิดระบบขับออโต้ไปดิเพื่อน โอ้โห รอดเฉย อันนี้คืออีกฉากจบหนึ่งฮะ รอดแบบรอดง่ายๆเลยไม่ได้มีซีนต่ออะไรด้วยแบบว่ามีให้กูดูไหมว่า หลังจากนี้กูจะใช้ชีวิตยังไง ออกก็จบไปเลยฮะ โอเค Unolingo เป็นอีกเกมหนึ่งแนว parody ของอ่า ชื่อลืมอีกแล้วอ่ะมันลืมชื่ออะไรวะเอ่อ Duolingo ฮะ เป็นแอปสอนภาษา เป็นแอปสอนภาษา สอนดีใช้ได้แต่พื้นฐานเนี่ยอาจจะต้องไปหาจากที่อื่นเพิ่มเติมด้วย ถ้าเรียนจากที่นี่ที่เดียวนี่คือมันโง่มากเลยฮะ มันซูชิโกราไส้อะไรทุกอย่างพวกเนี้ย เฮ้ย จบไปแล้วครับผม Unolingo ทู ทำไมต้องมี ทูด้วยวะ ภาคสองเหรอ ก็สำหรับคนที่อยากลองเล่นโนลิงใต้ในคลิปเลยเป็นอีกหนึ่งเกมที่ไม่สั้นแล้วก็ไม่ยาวเกินไป มีสองฉากจบเนาะ เป็นเกมแนวไข puzzle ไขปริศนาแล้วก็ค่อนข้างที่จะต้องใช้ความสามารถนิดนึง จริงๆแล้วมันก็หยุดเกมแล้วก็ไปหาคำได้แหละ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเล่นแบบว่าแฟร์ๆอะไรเนี่ยมันก็ยากอยู่เนาะอาจจะต้องเข้าคุกหลายรอบเลยฮะ เพราะงั้นเนี่ยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วไว้ผมเจอกันครับ นี่กูแค่ขาดเรียนมึงแค่วันเดียวเองนะเพื่อนนะ เออ ถ้าวันนั้นไฟดับแล้วกูไม่ได้เข้าไปเรียนนี่มึงจับกูไปเลยเหรอ โหดร้ายมากเลยอะ